สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพิจิกท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนาพิจิกท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีพิจิกทุกท่านคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนท่านจะเป็นยังไงบ้างใกล้ที่จะสิ้นปีแล้วดวงของท่านจะดีกว่าเดิมหรือไม่สิ่งที่ติดติดขัดขัดจะราบรื่นไหมจะมีโชคมีลาภต้อนรับวันเกิดของท่านหรือไม่นะคะโดยภาพรวมในช่วงนี้นะคะชาวราศีพิจิกท่านดวงดีค่ะท่านจะมีโชคมีลาภนะคะแต่ว่าโชคลาภของท่านนั้นจะมาในรูปแบบใดเท่านั้นเองเป็นช่วงที่ท่านหายใจหายคอได้โล่งขึ้นสำหรับบางเรื่องเปิดตัวมากขึ้นค่ะแต่ว่าต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่ายังคงเหนื่อยและปัญหานั้นจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องช่วงนี้แนะนำให้ท่านหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างอย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียวค่ะ เอาละเรามาเริ่มที่การงานของท่านกันเลยนะคะ ในช่วงนี้อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ท่านจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆบ่อยขึ้นจะมีการนัดหมายพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์บ่อยขึ้นตัวท่านนั้นปากมีเสน่ห์พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีด้วย ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นค่ะทั้งเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัววันหยุดท่านจะไม่ได้หยุดนะคะต้องเดินทางไปนั่นมานี่ต้องทำนั่นทำนี่ช่วงนี้การงานยังคงเหนื่อยนะคะทำงานไปแก้ไขกับปัญหาไปจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นมีดวงได้แก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้า งานเพิ่มขึ้นที่สำคัญงานที่เพิ่มขึ้นมามักจะเป็นงานที่มีจำกัด มีการจำกัดเวลาในการทำจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนจะเอาเข้ามาค่อนข้างบ่อยและท่านจะได้ทำงานแทนคนอื่นจะมีงานแก้งานซ่อมเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบจะได้แก้ไขกับปัญหาที่คนอื่นทำผิดพลาดฉะนั้นช่วงนี้ขอให้ท่านนั้นมีสติและมีสมาธิในการทำงานให้มากๆนะคะช่วงนี้คนรักและเมตตาค่ะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือหากท่านตั้งใจที่จะทำเรื่องที่สำคัญสำคัญนะคะท่านเร่งลงมือทำนะคะช่วงนี้ท่านใดที่จะต้องติดต่อกับหน่วยงานต่างๆจำเป็นจะต้องยื่นเรื่องยื่นเอกสาร ท่านจะมีข่าวดีทำสำเร็จ จะมีปัญหาติดขัดก่อนเสมอ แต่ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ คอยตามเรื่องคอยให้คำแนะนำ คอยให้คำปรึกษา ส่งผลให้สุดท้ายแล้วจะสำเร็จ ช่วงนี้งานของท่านเพิ่มขึ้น เวลาส่วนตัวจะลดน้อยลงนะคะ จะมีการทำงานล่วงเวลาวันหยุด ก็ไม่ได้หยุดต้องทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา หรือต้องเดินทางไปพบปะผู้คนที่ท่านนัดเอาไว้ บางท่านทำงานหามรุ่งหามค่ำ ออกบ้านดึกดื่น อ่า กลับว่าออกบ้านเช้ามืด กลับบ้านดึกดึกดื่นดื่น ให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ ไม่ได้พูดลอยๆนะ ช่วงนี้ท่านยุ่งจริงๆ งานที่ไม่คิดว่าจะได้ทำกลับได้ทำเฉยเลย บางวันเพื่อนร่วมงานหยุดงานท่านก็ต้องรับผิดชอบ งานของเขาทำแทนเขาไปก่อน ช่วงนี้นะคะ งานของท่านจะไม่ค่อยนิ่ง และที่สำคัญให้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน พูดให้น้อยเถียงให้น้อย ท่านจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจ จะอยากทำหรือไม่อยากทำ งานนั้นท่านจะถนัดหรือไม่ถนัด ให้ก้มหน้าก้มตาไปทำไป เถียงให้น้อยทำงานให้มาก เป็นช่วงที่ท่านปากดี พูดดีสิ่งดีๆจะเข้าตัว แต่หากท่านพูดไม่ดี เรื่องวุ่นวายจะตามมา ช่วงนี้งานจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะคะ แต่ว่าด้วยไหวพริบและไอเดียรวมไปถึงประสบการณ์การทำงานของท่าน ท่านจะทำงานที่เข้ามาในช่วงนี้ได้ทุกงานค่ะ ผลงานออกมาดีเป็นที่น่าพอใจ จุดเด่นมากๆขอย้ำอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้ คือปากมีเสน่ห์ ปากจะให้โชคให้ลาภ ท่านจะมีข่าวดีจากการเจรจาต่อรอง ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดช่วงนี้ คนเมตตานิยมชมชอบ พูดคุย พูดจาน่าเชื่อถือ พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดี ขอให้ท่านลุยให้เต็มที่เป็นช่วงที่ท่านนั้น พูดเรื่องงานได้งานเหมาะแก่การนำเสนอขายงานเจรจาต่อรองผลประโยชน์ นี่คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ท่านจะทำสำเร็จมีข่าวดีเกิดขึ้น แต่ว่าอย่างที่บอกกว่าที่จะสำเร็จก็ไม่ง่ายด้วย ฉะนั้นช่วงเดือนนี้หากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามเตรียมคำพูดให้ดีๆ แล้วเข้าไปพูดคุยได้เลยอย่ามัว อ่า อย่ารอช้า อย่ามัวแต่รอจังหวะและเวลาเดี๋ยวจะช้าเกินไปช่วงนี้เหนื่อยแต่มีข่าวดีเกิดขึ้น ปัญหาและอุปสรรคนะคะ มีแต่สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จ เน้นย้ำว่าช่วงนี้รูดซิปปาก ทำงานให้มากเถียงให้น้อยค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ท่านดวงดี มีโชคมีลาภด้านการเงิน ท่านมีดวงจะได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มีดวงได้เงินพิเศษซึ่งไม่ใช่เงินที่ท่านได้รับเป็นประจำ บางท่านได้เงินจากการเจรจาต่อรอง มีดวงได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหา ช่วงนี้การเงินของท่านดีขึ้นนะคะ แม้แต่ ท่านใดก็ตามที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียว เป็นพ่อบ้านแม่บ้านเป็นคุณตาคุณยายวัยเกษียณ ท่านก็จะไม่ย่ำแย่ อย่างที่ท่านวิตกกังวลใจค่ะ ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือด้านการเงิน หรือหากท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ จากคนที่ท่านรักและเคารพหรือว่าไว้ใจ ก็จะสำเร็จ มีเหมือนกันนะคะที่บางท่านมีหนี้สินเพิ่มเพราะว่าท่านกู้ยืมสำเร็จนะคะ หากท่านมีหนี้สินท่านก็จะมีกำลังในการผ่อนชำระหนี้สินค่ะ และหากท่านจำเป็นที่จะต้องใช้เงินขึ้นมาจริงๆ มีรายจ่ายด่วนๆเข้ามาจริงๆ สุดท้ายแล้วท่านจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ ช่วงนี้การเงินของท่านจะมีเข้าเงินที่จะมีเข้ามานะคะ หลักๆนะคะ ชาวราศีพิจิกจะมาจากงานจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเอง และที่สำคัญกว่าท่านจะได้เงินมาไม่ง่ายเลย ต้องพยายามและปาดเหงื่อก่อนเสมอ เป็นช่วงที่ท่านจะไม่ได้อะไรมาง่ายๆ ต้องออกแรงและลงมือทำจึงจะได้เงินนั้นมา ฉะนั้นท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ขอให้ท่านเสี่ยงแค่พอหอมปากหอมคอก็พอนะคะ วงเล็บ ทิ้งท้าย สุดท้ายแล้วท่านจะแก้ไขกับปัญหาได้ ข้อดีด้านการเงินช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้ มีดวงได้สิ่งของถูกใจบางอย่าง อาจจะไม่มีมูลค่าแต่จะมีคุณค่าทางจิตใจ เป็นช่วงที่คนเมตตานะคะ ในช่วงนี้ คนมักจะนึกถึงท่านจะได้รับของฝากมีคนซื้อนั่นซื้อนี่มาให้ หรือว่าเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารอิ่มจังตรังตังอยู่ครบ หากท่านตั้งใจที่จะให้เงินใครใช้นิดๆหน่อยๆ หรือว่าตั้งใจที่จะซื้ออะไรให้กับใครก็ตาม สิ่งที่บอกมานะคะ ท่านจะได้ทำในช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้การเงินของท่านดีขึ้นมีกินมีใช้ บางท่านหากท่านนะคะมีสติในการใช้จ่าย ไม่ทำตามกิเลสตัณหาของตัวท่านเอง คืออยากได้อะไรซื้อ อยากได้อะไรซื้อ หากท่านตัดใจจากสิ่งเหล่านี้ได้ ท่านจะมีเงินเหลือเก็บออมเล็กๆน้อยๆเลยนะคะ เพราะว่าสำหรับบางท่านนั้น ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านมีดวงจะได้เงินมากกว่าหนึ่งช่องทาง ช่วงนี้คนจะจะมีคนจ้องหาผลประโยชน์จากตัวท่าน มีคนจ้องที่จะหาผลประโยชน์จากตัวท่าน มีคนจ้องจะเอารัดเอาเปรียบ ระวังถูกหลอกถูกโกง ขอให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือ อย่าใจอ่อนขี้สงสาร ห้ามให้ใครกู้ยืมเงินโดยเด็ดขาด อย่าหลงคารม อย่าหลงกล เชื่อในสิ่งที่เขารับปากอย่างดิบดี เพราะเมื่อเขาได้เงินนั้นไป เขาจะไม่ทำตามคำพูด คดโกงไม่ยอมคืนเงิน ถึงแม้ว่าเขาจะคืน เขาก็จะคืนไม่ครบ และท่านเองนั่นแหละค่ะที่จะเดือดร้อน เพราะว่าเงินที่ท่านให้หยิบยืมไปก่อน จะเป็นมักจะเป็นเงินที่ท่านจะต้องนำไปหมุน ได้มาท่านก็ต้องนำไปใช้จ่ายต่อ ฉะนั้นช่วงนี้ห้ามให้ใครกู้ยืมเงินนะคะ ระวังเป็นมิตรในเวลายืมแต่กลับกลายเป็นศัตรูในเวลาทวงถาม เงินของเราอย่านำไปใส่ไว้ในมือใคร จะทำให้เราเสียอกเสียใจในภายหลังเงินทองไม่เข้าใครออกใครค่ะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้จะช่วยเหลือใครก็ตามขอให้ท่านนั้นมีวิจารณญาณในการช่วยเหลือและก่อนที่ท่านจะสงสารคนอื่นนะคะให้ท่านสงสารตัวเองก่อนเพราะว่าช่วงนี้นั้นท่านเหนื่อยมากกว่าท่านจะได้เงินมาแต่ละครั้งนะคะขอเอาใจช่วยให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านโชคดีค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ